กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จัก สิบเอ็ด สายงานหลักธุรกิจดิจิทัลกันค่ะ สายที่หนึ่ง นักออกแบบและดูแลระบบเว็บไซต์ ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาใช้สร้างหรือกำหนดลำดับขั้นตอนของการนำเสนอ รวมทั้งกำหนดประเภทและแบบของการเขียนโปรแกรมในการนำเสนอเว็บไซต์ จัดวางเนื้อหาการเชื่อมสู่รายละเอียดในแต่ละรายการที่ต้องการนำเสนอ หรือว่า sitemap นั่นเองนะคะ และโครงร่าง outline ของเว็บไซต์ค่ะ สายที่สองนะคะ นักพัฒนาโปรแกรมบนเว็บไซต์ ปัจจุบัน webmaster นะคะ ทั่วโลกนิยมศึกษาพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล ประยุกต์กับการตกแต่งหน้าเว็บให้สวยงามด้วย ซี เอส เอส รวมถึงตกแต่งรูปภาพด้วยโปรแกรมต่างๆ เพิ่มลูกเล่นด้วย JavaScript จากนั้นจึงเลือกไปศึกษาการเขียนโปรแกรมบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ด้วย พี เอช พี และติดต่อฐานข้อมูลด้วย MySQL ค่ะ สายที่สาม นักพัฒนาธุรกิจดิจิทัล ในยุคดิจิทัลนักธุรกิจและผู้บริโภคแสนจะใกล้ชิดกันมากนะคะ โดยการสื่อสารการขายการตลาดผ่านออนไลน์ และมีโซเชียลเป็นตัวเชื่อมต่อการค้าขาย ซึ่งในยุคดิจิทัลเรานะคะ ไม่สามารถนำไข่มาแลกข้าวหรือนำเสื้อผ้ามาแลกข้าวได้อีกต่อไป เทคโนโลยีหรือไอทีต่างๆนะคะ ก็จะมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจให้เหมาะสมตามกาลเวลา เพื่อตอบสนองต่อกลุ่มผู้บริโภคได้แบบรวดเร็วทันใจค่ะ สายที่สี่นะคะ นักวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล ทำหน้าที่วิเคราะห์ภาพรวมทั้งภายในและภายนอก องค์ประกอบและปัจจัยตัวแปรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด การวิเคราะห์ลูกค้ามองให้ออกว่าลูกค้าคิดอะไร ลูกค้ามีวิธีคิดอย่างไร ลูกค้าอยากได้อะไร จากนั้นค่อยขยายไปที่กลุ่มเป้าหมายค่ะ สายที่ห้านะคะ นักการตลาดออนไลน์ นักการตลาดในระดับต้นต้องสั่งสมเรียนรู้ประสบการณ์ในหน้าที่ต่างๆ ซึ่งต้องเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติของตลาดอุปโภคและบริโภค และยังต้องรู้จักธรรมชาติผลิตภัณฑ์สินค้าแต่ละตัวขององค์กร ต้องมีความคิดในการผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรม สายที่หก นักสื่อสารการตลาดออนไลน์ การสื่อสารการตลาดนะคะ คือการนำการสื่อสารและการตลาดมารวมกัน ทำให้มีรูปแบบเป็นกระบวนการที่ผสมผสานกันระหว่างกระบวนการสื่อสาร และกระบวนการทางการตลาดไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ สายที่เจ็ดนะคะ ผู้จัดการโครงการเทคโนโลยีดิจิทัล บุคคลที่จัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเอง เพื่อแสวงหาผลกำไรและความเติบโต มุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการค่ะ สายที่แปดนะคะ เจ้าหน้าที่สื่อสารการตลาดดิจิทัล ผู้ที่คิดริเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง มีการวางแผนดำเนินงาน ดำเนินธุรกิจทุกด้านด้วยตนเอง มุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อสนองความต้องการค่ะ สายที่เก้านะคะ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการด้านไอที บุคคลที่จัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเอง เพื่อแสวงหาผลกำไรและความเติบโต มุ่งหาความต้องการตลาดเพื่อสนองความต้องการนั่นเองค่ะ ต่อด้วยสายที่สิบนะคะ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการใหม่ สตาร์ทอัพ ผู้ที่คิดริเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง มีการวางแผนดำเนินงานธุรกิจทุกด้านด้วยตนเอง มุ่งหาความต้องการของตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการค่ะ สายสุดท้ายนะคะ สายที่ สิบเอ็ด ผู้ดูแลระบบสารสนเทศในองค์กร บริหารจัดการออกแบบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในองค์กร และดูแลรักษาความปลอดภัยของระบบ ตรวจสอบใช้งานของระบบเครือข่ายพนักงาน ติดตั้งโปรแกรม และป้องกันผู้บุกรุก ไม่ให้ผู้บุกรุกระบบเครือข่ายเข้ามานั่นเองค่ะ